ก่อนไปติดตามข่าวตลอดทั้งวันนะคะมาติดตามข่าวนี้ดีกว่านะคะคนสองคนที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะอยู่มาวันหนึ่งค่ะก็มีข่าวนะคะว่าเธอสองคนนี้นะคะ
ค่ะ
Demi Lovato แล้วก็ Miley cyrus เนี่ยตอนนี้ประกาศแล้วว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นเพื่อนอีกต่อไปแล้วค่ะ
Lovato describing her current relationship status with Miley following
นักร้องสาวนะคะเดมี่โลวา โตค่ะแล้วก็ Miley cyrus นั้นเคยเป็นลูกหม้อดาราในสังกัดค่ายดิสนีย์เหมือนกันเลยทำให้ทั้งสอง
morning
คนนั้นสนิทสนม
asked about her friendship with Miley.
กันมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเดมี่เนี่ยกลับพูดอย่างชัดเจนเลยว่าเธอกับไมลี่เนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกต่อไปค่ะ
Yeah, that, acquaintances.
เรื่องราวครั้งนี้เนี่ยนะคะเดมี่เนี่ยเผย
Without sharing specifics, Demi went on to say,
ผ่านทางรายการ วิทยุค่ะ The TJ Show นะ
It's life and people change and,
คะโดยเธอ เนี่ยถูกถามว่าตอนนี้เนี่ยความ
I don't have anything in common with her anymore, and
สัมพันธ์ระหว่างเธอกับไมลี่เป็นยังไง บ้าง
I wish her all the best.
เพราะว่าระยะ หลังเนี้ยแฟนๆก็
Just last year, Demi had nothing but nice
ไม่ได้เห็นทั้งคู่เนี่ยออกงานด้วยกันนานแล้ว
the
เดมี่ ได้ยินแบบนั้นนะคะก็ได้แต่อ้ำอึ้งค่ะแล้วก็ตอบนะคะว่าเธอกับไมลี่นั้นเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้นและบอกนะคะว่าชีวิตคนเรามันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาตอนนี้เธอกับไมลี่ไม่ได้มีสิ่งที่เหมือนกันหรือว่าต้องทำร่วมกันอีกต่อไปแต่เธอก็ยังขออวยพรให้ไมลี่เนี่ยเจอสิ่งดีๆในทุกๆด้านค่ะ
direction Miley
แต่แม้ว่าตอนนี้นะคะนักร้องสาวขวัญใจวัยรุ่นทั้งสองคนจะไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันอีกต่อไปแต่ว่าปีที่แล้วค่ะ Demi Lovato นะคะก็เคยแสดงความเป็นเพื่อนที่ดีด้วยการออกมาปกป้องไมลี่นะคะเกี่ยวกับกระแสข่าวที่โจมตีเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะคะจากดาราเด็กเนี่ยมาเป็นสาวซ่าแต่ความเป็นเพื่อนของทั้งสองคนเนี่ยก็จบลงค่ะเมื่อเพื่อนชายคนสนิทนะคะของไมลี่เนี่ยล้อเลียนเดมี่เกี่ยวกับอดีตที่เคยใช้ยาเสพติดแต่ว่าไมลี่เองเนี่ยกลับไม่ได้ออกมาปกป้องเดมี่เลยแม้แต่นิดเดียวเดมี่ก็เลยตีตัวออกห่างนะคะแล้วก็ไมลี่เลยเนี่ยก็กลายเป็นคนที่ติดปาร์ตี้จนทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มาคุยกันอีกเลย ไมลี่นะคะไม่ได้เป็นเพื่อนคนเดียวค่ะที่ Demi Lovato เนี่ยเลิกคบไปนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยเผยนะคะว่าเธอเนี่ยเคยเลิกคบอดีตเพื่อนซี้ค่ะเซเลน่าโกเมสมาแล้วเช่นกันแต่แฟนๆของเดมี่เนี่ยก็บอกว่าดีแล้วค่ะที่เลิกคบเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมีแต่ปัญหาค่ะสร้างความยุ่งยากให้กับเดมี่ค่ะ
นี่นะจริงๆเรื่องของการรักๆเลิกๆระหว่างเพื่อนของฟากฮอลลีวูดก็มีเยอะอยู่นะ
ใช่
อืม
ไม่เคยเลิกคบเพื่อนเลย มีแต่เพื่อนเลิกคบ
Why?
อ๋อเหรอไม่ดี